สวัสดีค่ะ วันลอยลอยกระทงนะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ วันนี้มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตมาฝากพี่ๆเพื่อนๆช่อง Yexayaeaja Channel เช่นเคยนะคะ ก็มาตรการข่าวสารแรกวันนี้ก็จะเป็นเรื่องการโอนเงินให้ชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน นะคะ จากเดิมจะโอนเป็นวันนี้เปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้แทนนะคะ ก็เริ่มทยอยโอนเป็นรายรายรายไปนะคะ ก็ท่านก็ไปสามารถเช็คได้นะคะในบัญชีนะคะ ก็จะทยอยเริ่มโอนกันเป็นพรุ่งนี้นะคะ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากวันนี้เป็นพรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นข่าวสารมาตรการแรกที่จะมาฝากบอกพี่ๆเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ข่าวต่อไปก็คือข่าวเกี่ยวกับการ เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ก็ทาง ช่องก็ได้ไปอ่านศึกษาข้อมูลมานะคะ ก็ใครที่ทำงานใช้แรงงานนะคะ ทางรัฐบาลจะให้ของขวัญปีใหม่ก็คือจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำให้นะคะ ภายในปีหน้านะคะ แต่ว่าจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่ต้องรอดูกันต่อไป อาจจะเพิ่มในจังหวัด ใหญ่ๆก่อนนะคะ ส่วนต่างจังหวัดอาจจะทยอยทยอยเพิ่มแล้วแต่ บริษัทแล้วแต่ห้างร้านต่างๆด้วยนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับ สถานที่เกี่ยวกับกิจการนั้นๆด้วยก็เป็นข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก็เรามีอะไรดีๆก็จะมาบอกกล่าวกันนะคะแล้วก็มาตรการต่อไปนะคะ ที่มีข่าวลือว่าจะให้เงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นเดือนละ สามพัน นี้ไม่ใช่ข่าวจริงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆลุงป้านะอาไปฝากบอกกันด้วยนะคะ ว่าข่าวที่บอกว่าเอ่อจะให้เงิน สามพัน เพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุอันนี้ไม่ใช่ข่าวจริงนะคะ แอดไปดูมาแล้วนะคะ ว่าไม่ใช่ของจริง อย่าไปกดลิงก์กดอ่านกดอะไรนะคะเผื่อเจอลิงก์ที่ไม่ปลอดภัยนะคะ ก็ไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็มาฝากแจ้งเตือนลุงป้าน้าอาด้วยนะคะ ยังไม่มีข้อมูลอะไรเรื่องเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ มีแค่ว่าประกาศ เพิ่ม เฉพาะ ค่าแรงขั้นต่ำนะคะ แล้วก็สำหรับข้าราชการนะคะ ทางปีหน้า ทางรัฐบาลก็จะพิจารณา เพิ่มเงินเดือนด้วยนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเพิ่มกันอย่างไรเท่าไหร่ยังไงนะคะ ก็รอรอฟังกันไปนะคะ มีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนี่เยอะมากเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ส่วนข้อมูลข่าวสารเรื่องลอตเตอรี่เราชาวลอตเตอรี่ก็ยังติดตามกันอยู่นะคะ หลังจากที่ทางสมาคมสลากรากหญ้านะคะ ได้ไปยื่นเรื่องขอห้าเล่มนะคะ ก็รอฟังกันอยู่นะคะว่าผล สรุปจากทางสลากสำนักงานสลากจะประกาศเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ฟังกันต่อไปนะคะ เพราะว่าเขายื่นเรื่องกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะ ก็ข้อมูลข่าวสารมาตรการต่างๆนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวแอดจะมารีบบอกเพื่อนๆเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ ทำคลิปดีๆมีสาระมาฝากบอกเพื่อนๆอย่างนี้เช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ